สวัสดีครับวันนี้จะมาให้เทคนิคการจำ สเกลเพนทราโทนิกนะครับให้ทั่วคอกีตาร์นะครับ จะมี5ทางนิ้วนะครับ จะแนะนำให้จำ5ทางนิ้วแล้วก็วิธีการจำแต่ละคีย์นะครับนะง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ชินกับคอกีตาร์นะครับเนาะก็คือ ไอ วิธีการจำคอกีตาร์ง่ายๆนะครับก็คือให้เราจำว่า มันจะมี จุดขาวๆนะ ให้เรารู้ว่าเฮ้ยช่องที่3ใช่ไหม แล้วก็ช่องที่7แล้วก็ช่องที่3 5 7นะครับ ใช่ไหมแล้วก็9แล้วก็12สังเกตว่าใหญ่ๆเนี่ย จะเป็นช่อง12นะครับ บางกีตาร์บางตัวจะมี2จุดนะ12แล้วก็15 17เราจำแบบนี้มันจะได้เร็วกว่านะครับเราไม่ต้องมานับ1 2 3 4 5ให้เราจำแบบนี้ อยู่ข้างบนนี่ก็จะมีจุดนะครับ5 3 5แล้วก็7แล้วก็9แล้วก็12 15 17สมมติว่าเอ้ยช่อง7แสดงว่า8ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับ เอาเรามาเริ่มนะครับมาเริ่มไล่สเกลแรกนะครับคือเน้นว่าสเกลที่1นะฮะ เราจะมีที่1 2 3 4 5 5สเกลนะครับ จะไล่ทีละสเกลนะทีละทางนิ้วนะครับ จะไล่แบบนี้นะครับ สเกลที่1นะสเกลที่1จะเล่นในมันจะอยู่ในคีย์ minor แบบนี้นะครับ สเกล เห็นไหมอันดับแรกสำคัญนะครับให้จำทางนิ้วที่1ให้ได้นะครับ แล้วก็ทางนิ้วที่2ก็จะจำได้นะครับ อันดับแรกก็คือ ทางนิ้วที่1นี่ยังไงก็จำให้ได้นะครับผม นะครับวิธีการดีดก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังดีดไม่เป็นเลยนะครับ ทางนิ้วที่1นะครับ เล่น เราจะเล่นอยู่ในคีย์ A minor นะครับ ตรงนี้ช่องที่5จะเรียกว่าคอร์ด A minor ในฟอร์มทาบแบบนี้นะครับ A ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่คอร์ดแบบ ทาบแบบนี้นะครับ วิธีดีดก็คือ นิ้วชี้เรานะครับอยู่ช่องที่5นิ้วก้อย จะอยู่ช่องที่8นะครับเห็นไหม5 7แล้วก็8นะครับนะ จะห่างกันอยู่2เสียง นะ ถ้าแบบนี้เรียกว่าห่าง1เสียงเพราะห่าง1ช่อง ถ้าแบบนี้ห่าง2ช่องนะก็คือเรียกว่า ห่าง2เสียงนะครับช่องละ1เสียงเนาะเรียกว่าห่าง2เสียง เล่นอยู่สาย1ก่อนนะครับเราดีดก็ดีดลงนะครับ เห็นไหม ดีดลงดีดลง ใช้ปิกดีดนะครับ แล้วดีดลง ขึ้นเนี่ยให้เรายุบเห็นไหม เรายุบนิ้วก้อยออกเราเหลือแต่นิ้วชี้เห็นไหม เราดีดลง แล้วก็ขึ้น ดีดลงขึ้นนะ เห็นไหม ดีดลง ขึ้น ยุบนิ้วก้อยออกพอเราคล่อง เราก็ฝึกให้มันคล่องก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกถ่างนิ้วนะครับถ่างนิ้วให้มัน กว้างๆนะครับ แต่อาจจะดูเล่นเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ จับกีตาร์ใหม่ๆมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แล้วให้เราค่อยๆฝึกไปนะครับฝึกดีดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ให้มันคล่องแบบนี้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ จะเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม สาย1กับสาย2จะห่างกัน จะห่าง2เสียงเหมือนกันนะครับเห็นไหมสาย1กับสาย2นะครับ เห็นไหม ยุนิ้วก้อยขึ้นแล้วก็เอาขึ้นมาสาย2เลย ดีดลง แล้วก็เอานิ้วชี้ขึ้นมา แล้วก็ดีด เห็นไหม เหมือนกับ1 2 3 4นับแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยขึ้นมาสาย3สาย4สาย5ห่างกัน1เสียงนะครับ เห็นไหมห่างกัน1เสียงผมจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางนะครับกดนะครับ ช่องที่ห่าง1เสียงนะครับ เห็นไหม อันนี้ทางนิ้วที่1นะครับจำให้แม่นนะครับ เห็นไหม นิ้วกลางนี่ว่างไม่ได้กดนะครับ ส่วนสาย6จะห่างกัน2เสียงเหมือนกับสาย1นะครับ เอาใหม่นะครับ เห็นไหมแล้วก็ไล่ลง เราจำได้นะ ไล่ขึ้นไล่ลงแบบนี้นะครับ ให้คล่องนะครับ คือถ้าเราจำได้แล้วนะครับเราจำระยะห่างนะฮะ สำคัญนะจำระยะห่างของนิ้วนะครับแต่ละสายนะครับ จะว่าสาย1กับสาย2นี่ห่างกัน2เสียงห่างกัน2ช่องเห็นไหม แล้วก็สาย3ห่างกัน1เสียง สังเกตว่านิ้วนางจะอยู่ช่อง7นะ แล้วก็ สาย6เราก็เล่นบ่อยๆนะครับเล่นบ่อยๆ เราก็จะจำทางนิ้วได้เองนะครับอันนี้ทางนิ้วที่1นะครับ เราเล่นให้มัน คล่อง โอเคนะครับไปทางนิ้วที่2นะครับ คนที่จำมันยังจำไม่ได้ก็ไล่อยู่สเกลที่1นะฮะให้มันจำได้ก่อนนะครับค่อยไปสเกลที่2นะครับ ทางนิ้วที่2นะครับ จะอยู่ แล้วก็เลื่อนมา สมมติว่าแล้วนี่ก็เราอยู่ช่องที่8ใช่ไหมช่องที่8แล้วก็เลื่อนมาอีกช่องหนึ่ง ห่างกัน1เสียงห่างกัน แล้วก็จุด1เสียงเนี่ยจะใช้นิ้วนางนะครับนิ้วนางกดนะฮะ ช่องที่10นิ้วนางอยู่ช่องที่10นะครับส่วนนิ้วชี้อยู่ช่อง8นะครับ อันนี้ทางนิ้วที่2นะครับ ไล่ขึ้นเหมือนเดิม สาย1กับสาย2ห่างกัน1เสียงนะครับ ถ้ามองไม่เห็นสายกีตาร์ก็ ให้เราแบบกดแบบ เต็มจอนะดูเต็มจอนะจะเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมสาย3นี้อยู่ช่องที่9นิ้วกลางอยู่ช่องที่9หรือจะใช้นิ้วนางก็ได้ เห็นไหม สาย3อยู่ นิ้วนางนะฮะอยู่ช่องที่9นิ้วชี้อยู่ช่องที่7นะครับสาย3เนาะ ส่วนสาย4กับสาย5ห่างกัน2เสียง นี่ก็อยู่ช่องที่10นะครับ ส่วนนิ้วชี้อยู่ช่องที่7สาย6ห่างกัน1เสียง ช่อง10กับช่องที่8เราไล่ขึ้นมาแล้วเราก็ไล่ลงนะครับ อันนี้ทางนิ้วที่2นะครับ ฝึก จำให้ได้ทีละทางนิ้วนะครับ โอเคไปทางนิ้วที่3นะครับเมื่อกี้เราไล่ทางนิ้วที่2แล้ว ทางนิ้วที่3นะครับ นิ้วชี้ผมจะมาอยู่ช่องที่10ส่วนนิ้วนางอยู่ช่องที่12นะครับ จะดีด ส่วนนิ้วก้อยนี่ ส่วนสาย2นี่นะครับ อยู่ช่องที่13นะครับอันนี้ก้อยเห็นไหมช่องที่13ส่วนนิ้วชี้อยู่ช่อง10นะครับ สาย1จะไม่มีรูปภาพให้ดูนะครับมีแต่รูตามนิ้วเลยครับ ส่วนสาย3นะครับ จะอยู่ช่อง9นิ้วชี้อยู่ช่อง9นะครับ นิ้วก้อยอยู่ช่อง12เห็นไหมห่างกัน2เสียงนะครับ เห็นไหมห่างกัน2เสียง แล้วก็ขึ้นมาสาย4นิ้วกลางนิ้วนางอยู่ช่อง12นิ้วชี้อยู่ช่อง10สาย4สาย5สาย6ช่องเดียวกัน เห็นไหม แล้วก็ไล่ลง สาย3อยู่สองเสียงนะครับสองเสียง ช่อง9กับช่อง12สาย2ก็2เสียง ช่อง10กับช่อง13สาย1 1เสียง อันนี้ช่องทางนิ้วที่3นะครับ เห็นไหมให้เราไล่ให้มันจำให้ได้นะครับไล่ ทีละทางนิ้วจนจำทางนิ้วได้นะครับนะ แล้วก็ ถ้าเราจำได้แล้วเราก็เพิ่มความเร็วไปนะครับ เมื่อกี้ทางนิ้วที่3แล้วก็มาทางนิ้วที่4นะครับ ย้ายมา เอา นิ้วชี้อยู่ช่อง12นิ้วก้อยอยู่ช่อง15หรือจะใช้นิ้วนางก็ได้นะครับ เห็นไหม ห่างกัน2เสียงนะครับสาย1สาย2ห่างกัน1เสียง ช่อง15กับช่อง13เห็นไหมครับ สาย3ห่างกัน1เสียง ก็คือช่อง12นะครับกับช่อง14เห็นไหม สาย 4 ก็ห่างกัน 1 เสียง นะ12 กับ 14 ส่วนสาย 5 กับสาย 6 ห่างกัน 2 เสียงนะครับ บาร์2ช่อง นะนิ้วก้อยอยู่ช่อง 15 นิ้วชี้อยู่ช่อง 12 อันนี้ทางนิ้วที่ 4 นะครับ ทางนิ้วที่ 4 แล้ว แล้วก็ไล่ลง ไล่ขึ้นอีกที อันนี้ทางนิ้วที่ 4 แล้วนะครับเหลือทางนิ้วสุดท้ายก็คือทางนิ้วที่ 5 นะครับ ก็ขยับนิ้วนางมาช่องที่ 17 นะครับ17 17ส่วนนิ้วชี้อยู่ช่องที่ 15 นะครับ ไล่ขึ้นนะครับ 1 เสียงสาย 1 กับสาย 2 1 เสียงนะครับ ส่วนสาย 3 กับสาย 4 นะครับห่างกัน 2 เสียง เห็นไหมเห็นไหม ช่อง 14 กับช่อง 17สาย 3 กับสาย 4 แล้วก็ขึ้นมาสาย 5 กับสาย 6 นะครับห่างกัน 1 เสียง ช่อง 10ช่อง 17 กับช่อง 15มาแล้วก็ไล่ลง ไล่ขึ้น เห็นไหมเราไล่ให้มันคล่องแบบนี้นะครับให้จำทางนิ้วแต่ละทางนิ้วไล่ขึ้นไล่ลงให้ได้นะครับ ถ้าเราไล่มาถึงทางนิ้วที่ 5 แล้ว มันก็คือหมดแล้วนะครับ ถ้าเราขยับมาอีกก็จะเป็นทางนิ้วที่ 1อ่ะ มันก็จะเหมือนกันกับตรงนี้นะครับเหมือนกันเลย เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะวนมาทางนิ้วที่ 1เหมือนเดิม นะ อันนี้ทางนิ้วเดียวกับทางนิ้วที่ 1ข้างหน้าทางนิ้วที่ 1ก็คือทางนิ้วที่ 5เห็นไหม เราจะมาเล่นตรงนี้ก็ได้ทางนิ้วที่ 5เห็นไหมตรงนี้ทางนิ้วที่ 1อันนี้ก็คือเทคนิคการจำนะ ช่วยว่าเราเล่นทางนิ้วที่ 1ไอ้ข้างหน้าทางนิ้วที่ 1นี่ต้องเป็นทางนิ้วที่ 5แน่นอน เห็นไหม ทางนิ้วเดียวกับตรงนี้ เห็นไหมครับ <laughs> ไอ้ข้างหน้าทางนิ้วที่ 1เนี่ยจะเป็นทางนิ้วที่ 5 ไหม อันนี้ทางนิ้วที่หนึ่งทางนิ้วที่หนึ่งเนี่ย จะตรงกับ คอร์ด A minor แบบนี้แนวนี้นะครับ minor แบบ ให้เราจำแบบนี้นะฮะเฮ้ยสมมติว่าเราเล่นแบบนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นคีย์อะไรก็แล้วแต่ แสดงว่าตรงกับทางนิ้วที่หนึ่ง จำทางนิ้วที่หนึ่งให้ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราฝึก จำได้จำทางนิ้วได้แล้วนะฮะ เราก็ ทางนิ้วที่หนึ่งเนี่ยเราจำได้แล้ว เราก็ลองฝึก ไล่เชื่อมมาใส่ทางนิ้วที่สองเฮ้ยสมมติว่าทางนิ้วที่สอง เห็นไหม ถ้าเราจำได้แล้วเฮ้ยเราก็ลองไล่มา ขยับมาที่สองถือว่าเราเล่น เห็นไหม ลองสไลด์มาทางนิ้วที่สอง เห็นไหม เอาทีละสายได้ให้เราจำสายหนึ่งก่อนก็ได้ นะ เราเอาสามสายล่างมาเชื่อมใส่กันก็ได้นะครับ เริ่มวนแล้ว เห็นไหมเราวนแล้วสายหนึ่งกับสายสองเอ้ยทางนิ้วที่หนึ่งกับทางนิ้วที่สองเราเริ่มเชื่อมใส่กัน คือเราเริ่มจำได้แล้วเราจำได้แล้วที่สองอยู่ที่นี้ อันนี้เราก็ต่อมาที่สามต่อ เห็นไหม เราก็ต่อมาที่สี่ไปเรื่อยนะครับ ที่ห้า เห็นไหมเราเชื่อมใส่กันนะครับถ้าเราจำแต่ละทางนิ้วให้ได้แล้วเราก็ลองเชื่อมใส่กันระยะห่างแต่ละทางนิ้วนะครับเราลองไล่เชื่อมใส่กันนะครับสุดท้ายเราก็ จะไล่ สเกลเพนทราโทนิกได้ทั่วคอกีตาร์ นะแล้ว นะครับ ทีนี้เราจำคีย์ A เนี่ยให้เราเล่นอย่าเพิ่งไปคีย์อื่นนะครับให้เราจำอยู่ในคีย์A minor เนี่ยคอร์ดเนี้ย ทางนิ้วที่1ทางนิ้วที่2ทางนิ้วที่3ทางนิ้วที่5ให้เราจำให้ได้ในคีย์นี้ก่อนนะครับ ได้แบบ ให้เราจำ คีย์นี้ให้ได้หมดนะครับได้และฝึกคีย์เดียวก่อนเดี๋ยวเราเพิ่งฝึกไปคีย์อื่นนะครับ พอเราจำเฮ้ย A minor ได้ละคีย์นี้ แล้วก็คีย์อื่นมันก็จะเหมือนกันนะครับเทคนิคการจำซึ่งว่า ผมจะไปเล่น คอร์ด คีย์ D minor อ่ะ D minor ทางนี้ D minor ไอคอร์ดแนวตั้งมันอยู่ตรงนี้มัน D minor แนวตั้งมันอยู่ตรงนี้ แบบนี้ minor แบบนี้มันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าทางนิ้วที่หนึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ ทางนิ้วที่หนึ่งมันเริ่มอยู่ตรงนี้ นะทางนิ้วที่หนึ่ง ไอคอร์ดที่เป็นท่าแบบนี้ คอร์ดท่าแบบนี้ให้เราจำไว้เลยว่า นี่คือทางนิ้วที่สี่นะครับ ทีนี้เราก็จะหาไม่ยากแล้วเฮ้ยคอร์ดแบบนี้สมมติว่าเราเล่น แสดงว่าเฮ้ยทางนิ้วที่สี่เราเล่นทางนิ้วที่สี่อยู่นะ ทางนิ้วที่สี่คอร์ดนี้ก็คือทางนิ้วที่สี่ ไม่ว่าเราจะไปเล่นคอร์ดคีย์อะไรนะครับก็คือไม่ว่าจะเฮ้ย B minor C minor อันนี้ก็คือทางนิ้วที่สี่ ของคีย์ C minor ทางนิ้วที่สี่นะครับสเกลเพนทราโทนิกนะครับ กลับมา D minor กลับมา D minor มาเลย ในชื่อว่าทางนิ้วที่หนึ่งนะครับ วิธีการจำนะครับ ทางนิ้วที่หนึ่ง ทางนิ้วที่สอง อันนิ้วที่สามก็อยู่ตรงนี้ ทางนิ้วที่สี่ เอ้ยตรงนี้มันแคบไปแล้วก็มาเล่นตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไล่สมมติว่าทางนิ้วที่หนึ่งอยู่นี่เนาะ ทางนิ้วที่ห้ามันต้องอยู่นี่ ข้างหน้าข้างนี้ข้างหน้าทางนิ้วที่หนึ่งแน่นอน เห็นไหมทางนิ้วที่ห้ามันอยู่นี่ แต่ทีนี้ทางนิ้วที่ห้าอยู่นี่ ทางนิ้วที่สี่มันก็ต้องขยับมานี่หน่อยเห็นไหม คือเราไล่กลับอ่ะไล่กลับ เห็นไหม D minor ทางนิ้วที่สี่เห็นไหมตรงกับคอร์ด D เลย สมมติว่าเรากดเพี้ยนเฮ้ยเรากดไม่ถูกผิดโน้ตมันก็จะเสียงมันก็จะแปลกๆนะ มันจะเพี้ยนมันจะเพี้ยน ถ้าเรากดถูกมันเสียงมันจะออกมาเพราะนะครับ เห็นไหมถ้าว่าผมกดผิดเนี่ย เสียงมันจะเพี้ยนแล้ว ถ้ากดถูกมันก็ ทางนิ้วที่สี่อยู่นี่ทางนิ้วที่สามก็ต้องอยู่นี่ข้างหน้าทางนิ้วที่สี่เห็นไหม ทางนิ้วที่สามอยู่นี่ทางนิ้วที่สองก็ต้องอยู่นี่ หมดแล้วครับ อันนี้ก็คือ เพนทาโทนิกนะครับ ก็คือเราจำคีย์ A minor ให้ได้นะครับ ไอ้ที่แนะนำแรกๆนะครับ เฮ้ยชูว่าเรามาเล่นไอ้ F minor ล่ะคีย์ F minor ล่ะ คีย์ F minor ก็คือง่ายเลยคือชูว่าเอ้ยทางนิ้วที่หนึ่งอยู่นี่เนาะ เราจำได้เราจำทางนิ้วแบบนี้ได้แล้ว ทางนิ้วที่สองก็ต้องอยู่นี่ ทางนิ้วที่สามอยู่นี่ ทางนิ้วที่สี่ ทางนิ้วที่ห้า ทางนิ้วที่หกก็เหมือนกันกับทางนิ้วที่หนึ่ง ไอ้ข้างหน้าทางนิ้วที่หนึ่งเนี่ยก็คือทางนิ้วที่ห้านะครับเราไล่กลับก็ได้ใช่ว่าผมจะไล่ทางนิ้วที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ขยับมาทางนิ้วที่ห้า ที่ห้าแล้วก็ที่สี่ ทางนิ้วที่สี่แล้วก็ทางนิ้วที่สาม ทางนิ้วที่สอง ทางนิ้วที่หนึ่ง เห็นไหมไม่ว่าเราจะย้ายไปคีย์ไหนนะครับ เราก็จะเล่นได้หมดนะเราจะจำได้หมด ไอ้ ก็คือ คอร์ดแบบนี้มันจะอยู่ไอ้ก็คือทางนิ้วที่หนึ่งของ เพนทาโทนิกนะครับ ถ้าคอร์ดแบบนี้ แสดงว่าทางนิ้วที่สี่ของคอร์ดของคีย์นั้น อันนี้ก็คือทางนิ้วที่สี่ของ F minor สมมติว่าเราไล่เอ้ยทางนิ้วที่สี่อยู่นี่ ทางนิ้วที่ห้าก็ต้องอย่างนี้ ทางนิ้วที่หนึ่ง ก็มันติดกันนะ <laughs> นะครับ ถ้าเราฝึกจนชินมันจะรู้เลย มันจะรู้นะครับ จะรู้เลยนะครับ จะรู้เลย อันดับแรกก็คือ เราอย่าเพิ่งไปเล่นคีย์อื่นนะครับ ให้เราจำคีย์ A minor ทางนิ้วแต่ละทางนิ้ว ทางนิ้วที่หนึ่งทางนิ้วที่สองทางนิ้วที่สามทางนิ้วที่ห้าที่สี่ที่ห้านะครับ เราจำได้แล้วเราก็ไล่เชื่อมกันนะแล้วก็ลองไล่ดู แล้วก็ค่อยเฮ้ยจำแม่นแล้วจำทางนิ้วไล่ขึ้นไล่ลงแม่นแล้ว แล้วค่อยไปเล่นค่อยค่อยหา แล้วก็หาลองหาคีย์อื่นมันอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ นะครับ วิธีการจำนะครับผมยิ่งเรารู้จักโน้ตบนสายคอกีตาร์ยิ่งจะง่าย ยิ่งจะจำได้เร็วขึ้นนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังเล่น สเกลเพนทาโทนิกอยู่นะครับผม แล้วก็มีวิธีการจำนะครับง่ายๆนะครับ นะ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับช้าๆบางทีเล่นเหมือนง่ายนะบางทีเราก็ใช้เวลาฝึกเป็นเดือนนะครับ ถึงจะจำได้ทุกสทางนิ้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม